สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆหลายคนฟังนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนหลายคนเข้าใจผมผิดคิดว่าผมบอกว่า Bitcoin ต้องตกเนาะไม่ใช่นะครับผมอยากให้เพื่อนลองไป rerun แล้วฟังดูอีกรอบนะครับสิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับคือการที่บอกให้เพื่อนๆสังเกตแท่งให้ดีนะครับเป็นการทับมือรอดูแท่งนะครับถ้าเราไม่ชัวร์เราก็ทับมือรอการทับมือเนี่ยถึงเราจะไม่ได้ตังค์เนาะแต่เราก็ไม่เสียตังค์นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยนะครับมีการดีดขึ้นมาขึ้นไปแตะสูงสุดที่ประมาณ 52,000 จากราคาบิตคอยน์ที่มันเคยตกมาที่ 15,000 เนี่ยภายในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยมันขึ้นมาประมาณ 3 เท่ากว่าๆเนาะตอนที่ผมให้เพื่อนๆซื้อกันไปเนี่ยนะครับ 19,000 เนี่ยผมบอกไปแล้วเนาะว่าจุดเนี่ยผม all in เป็นจุดที่ผม all in spot เนาะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซื้อเนาะหรือว่าไม่ทันจริงๆนะครับเพิ่งมารู้จักช่อง cryptopop นะครับแล้วเพิ่งมาเห็นเนาะผมต้องบอกว่า Bitcoin ตอนนี้เนี่ยค่อนข้าง FOMO ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับผมจะดูจากคนรอบตัวนะอย่างเมื่อกี้นะครับมีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาหาผมนะครับเพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมเคยบอกเขาว่าเก็บ Bitcoin นะราคานี้เก็บ Bitcoin นะเขาบอกเขาไม่เล่นหรอกพวกเนี้ยนะครับเขาไม่เชื่อนะครับแต่อยู่ดีๆวันนี้เขาดันโทรมานะครับแล้วเขาบอกว่า Bitcoin ขึ้นมาแรงจังเลยขึ้นมาแตะที่ 51,000 แล้วซื้อตอนนี้ดีไหมผมต้องบอกว่าสัญญาณแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณ FOMO แล้วนะเป็นสัญญาณที่ แม้กระทั่งคนรอบตัวนะครับที่เขาไม่สนใจ Bitcoin เขาก็ยังได้ยิน Bitcoin ซ้ำไปซ้ำมานะครับแล้วก็ได้ยินการที่ Bitcoin ราคามันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเนาะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นราคาที่ไม่ควรซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ควรขายด้วยเนาะคือรอดูไปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีของ แต่สำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ยรอดูสัญญาณนะครับเป็นสัญญาณที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับสัญญาณแรกนะครับคือสัญญาณแท่งนี้นั่นแหละนะครับที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยราคา Bitcoin ได้มีการเลย 61.8 ไปเรียบร้อยแล้วนะถามว่าเลยไปกี่จุดนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าเป็นเส้น 61.8 เนี่ยนะครับราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 48,500 นะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin ได้มีการเลยไปที่ประมาณ 51,500 ก็ต้องเรียกได้ว่าเลยไปค่อนข้างเยอะแต่ถามว่ามันเป็นการเลยที่เยอะเกินไปจนไม่สามารถตกมาจุดนี้ได้หรือเปล่าผมต้องบอกว่าไม่ใช่อย่างปี 2019 นะครับตอนที่มันขึ้นไปเนี่ยมันก็มีเลยขึ้นไปเห็นไหมครับดังนั้นนะครับมันไม่ได้ confirm มา 100% นะครับว่ามันจะไม่ตกมาแล้วทิ้งไส้นะครับคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้มาชี้ทางนะครับเพราะตัวผมเนี่ยก็ยังไม่กล้าการันตีนะครับเพราะผมก็รอสัญญาณเหมือนเพื่อนๆนี่แหละเพียงแต่ว่าถ้ามันปิดแท่งแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยเนาะผมคิดว่าค่อนข้างดูดีมากๆสำหรับ Bitcoin คืออาจจะมีการย่อลงมาชนเส้น 61.8 อีกรอบก็ได้แต่มันจะกลายเป็นเส้นรับทันทีและเป็นเส้นรับที่ค่อนข้างแข็งเลยนะครับแล้วเราอาจจะได้มีโอกาสช้อนอีกรอบหนึ่งแล้วปลายทางเนี่ยมันก็จะเป็นการวิ่งขึ้นไปนะครับส่วนถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin เนี่ย ปิดลงมาเป็นไส้เป็น gravestone doji นะครับ เป็นตามรูปนี้นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าตัวใครตัวมัน ผมบอกเลยว่าใครไม่ออกผมออกก่อน ไม่รู้แหละ ผมออกก่อนเลยนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมานะ ส่วน Stochastic RSI นะครับ ต้องบอกว่าขึ้นมายืนตรงราคา 100 เนี่ย คือมันไม่สามารถขึ้นไปสูงกว่า 100 ได้แล้วแหละนะครับ มันยืนอยู่ตรง 100 เนี่ยนะครับ มาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว ธันวา มกรา กุมภานะครับ 3 เดือนแล้วนะครับ ถ้าเกิดมาดูนะครับว่ามันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหม ผมต้องบอกว่าเคยนะครับ ตอนปี 2021 นะครับ ตอนที่ Stochastic RSI นะครับ ขึ้นมาแตะ 100 เนี่ย หลาย ๆ เดือนเห็นไหมครับ 1 เดือนนะครับ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนแล้วก็ร่วง ตอนนี้เนี่ยผ่านมา 3 เดือนนะ แต่ถ้าดูตามกราฟเนี่ยนะครับ มันคือจุด overbought นะ มันก็ไม่ใช่ราคาที่คุณควรจะเข้าไปซื้อแล้วนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะ ถึงมันจะขึ้นไปก็ตามนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ใช่จุดที่ควรจะเสี่ยงแล้วนะครับ จุดที่ควรจะเสี่ยงจริงๆ มันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ตรงบริเวณแถวนี้เนาะ เป็นจุดที่ควรซื้อที่สุด แต่คนก็ไม่ได้ซื้อกัน ส่วน RSI เนี่ยต้องบอกว่ามันกำลังขึ้นมายืนเหนือเส้นสีขาว ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ผมจะขอพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาบิตคอยน์ขึ้นมาแตะ หลังจากนั้นมันมักจะตกลงนะครับ ปี 2016 นะครับ RSI ขึ้นมาแตะตกลง ปี 2019 นะครับ RSI ขึ้นมาแตะตกลง เห็นไหมครับ ตอนปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาแตะแล้วทะลุแล้วด้วยนะครับ แต่ยังไม่ปิดแท่งนะครับ ดังนั้นนะครับดูให้ดี ถ้าเกิดมันปิดแท่งยืนเหนือได้ ผมบอกเลยว่า to the moon เนี่ยไม่ไกลเกินฝัน แต่ถ้าเกิดว่ามันหักลงเนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ผมก็จะโดดออกมาก่อนเนาะ ส่วนถ้าเกิดถามว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin มี pattern คล้ายๆกับ pattern อะไรนะครับ ผมต้องบอกว่าจากที่ดูเนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายกับ broadening top นะครับ เป็น pattern ของการกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมี gap ให้ Bitcoin ขึ้นไปได้อยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ขึ้นไปชนเส้นสีแดงตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นตามรูปเนี่ยมันจะเป็นตามรูปนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มเกิดทรงแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันมีโอกาสนะที่จะเล่น broadening top ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นในรูปแบบที่ดีนะครับ เราจะเรียกกันว่า pattern megaphone นะครับ เป็น pattern หนึ่งนะครับที่อยู่ใน broadening wedge นั่นแหละนะครับ มันเป็น pattern ของการเป็น bullish ต่อไปนะครับ ถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมา ขึ้นมายืนเหนือได้นะครับ มันย่อกลับลงมานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ไม่สาย ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีของจริงๆเนาะ ซื้อตรงนี้อีกทีให้มัน confirm ก็ค่อนข้างน่าลุ้นอยู่ แล้วมันก็อาจจะเล่นเป็นขึ้นไปต่อ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยโหวตหน่อยนะครับว่า Bitcoin เนี่ยสำหรับเพื่อนๆตอนนี้นะครับคิดว่ามันจะเล่นเป็น pattern แบบไหน ระหว่างอันแรกนะครับโหวต A นะครับ Megaphone นะครับโหวต B นะครับ Broadening Top นะครับก็ใครคิดว่าเป็นแบบไหนก็ไปโหวตนะครับ ผมจะทิ้งโหวตไว้อยู่ที่ชุมชนนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ